สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ หนูก็จะมารีวิวนกแก้วกันนั่นเอง
นกแก้วพิเศษยังไงคะ
พูดได้
นกแก้วพูดได้ตัวไหนพูดได้คะ
ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันถ่านหมดแล้ว
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นแบตชาร์จแบตเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นรูอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้ซื้อมาใหม
แต่ว่า
่
ตัวนี้อะเห็นไหมมันจะมีให้เปิดอยู่เนี่ยมันจะมีให้เปิดตรงนี้อยู่
อ๋อโอเคค่ะ แล้วนกแก้วขององุ่นมีชื่อไหมคะ
นี่
ชื่ออะไรคะ
ตัวนี้ชื่อแสนซับ
ค่ะ
ตัวนี้ชื่อล้านซับ
โอ้โห ทำไมตั้งชื่อแสนซับกับล้านซับอะคะ
จะได้มีซับเยอะๆซับตะไคร้
ซับอะไรอะคะ Subscribe อ๋อแม่นึกว่าทรัพย์สินไม่ใช่ใช่ไหม อ๋ออยากให้มีคน Subscribe เยอะๆนะคะ ตอนนี้มีคน Subscribe กี่คนแล้วคะ ช่องขององุ่น
ไม่รู้
ไม่รู้ทุกคนคะ ช่วยองุ่นด้วยนะคะ ช่วยกด Subscribe ให้องุ่นด้วยนะคะ ตอนนี้มีคน Subscribe องุ่นทั้งหมด สิบหก คนค่ะ <laughs> เฮ้ยดูหน้าองุ่นน่าสงสารมากเลยค่ะทุกคน ช่องขององุ่นเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรคะ รีวิวของเล่นใช่ไหม
รีวิวของเล่นรีวิวร้านอาหารรีวิวศาสตร์อะไรอย่างนี้
อ่ะ อ๋อ
วิทยาศาสตร์การทดลอง
อ๋อ วิทยาศาสตร์การทดลององุ่นชอบอะไรมากที่สุด ชอบรีวิว
ทุกอย่างเลย
อ่า ทุกอย่างเลย อ่ะ เรามาโชว์นกแก้วกันดีกว่า ไหน นกแก้วพูดได้เนี่ย มีความพิเศษยังไงคะ
เดี๋ยวหนูพูดให้ดู
อ่า เดี๋ยวองุ่นจะทดลองให้ดูนะคะทุกคน
ฮัลโหล
อุ้ย อ่า ลอง ลองชวนนกแก้วคุยสิ
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
เฮ้ย
สวัสดี
อ๋อ
คุณผู้ชม วันนี้พบกับช่ององุ่น
อุ้ย เขาหัวเราะตามแม่ อ่ะ องุ่นลองพูดกับเขาอีกสิ
พูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรดี ลองถามเขาสิ เขาพูดอะไรกับองุ่นได้บ้าง
ชอบกินอะไรบ้าง ชอบกินไอ้ตัวนี้ไหม
<laughs>
ชอบกินไอ้ตัวนี้
โอ้กองตุ๊กตาขององุ่นเกลื่อนเลยนะคะ
โจ
อ่า อ่ะ ไหน ไหนแนะนำตัวสิ ให้เขาแนะนำตัวสิลูก
แนะนำตัวให้หน่อยได้ไหม โอเค โอเค
อ้าว
ปิดไว้อยู่
ปิดไป <laughs>
แนะนำตัวให้หน่อยได้ไหม โอเค
ชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อ แสน sub เอ้ย ล้าน sub
<laughs> ล้านซับ
ล้าน sub ล้าน sub
แบต แบตหมดแล้วมั้งน่ะ <laughs> เอาแล้วแล้วแสนซับแขนเป็นไรอ่ะ
แขน sub แขนหัก
แสนซับแขนหักเอาแล้วทำไมองุ่นซื้อสีแดงเหมือนกันทั้งสองตัวเลยอ่ะ
อยู่ดี ก็จะได้เอามาเป็นฝาแฝดกัน
อ๋อ โอเคค่ะ งั้นให้องุ่นลาเพื่อนๆเลย ให้แสนซับให้ล้านซับลาเพื่อนๆดีกว่า อ่าพูดซิแสนซับ อย่าลืมอะไรนะ
ล้านล้าน sub
อ่าล้านซับ อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วย หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค bye bye good night good night
บ๊ายบาย ปู
ปิ้ ว